สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับอ๋อเริ่มปฏิบัติงานแล้วครับ อันนี้ลอกคลองประมาณ100กว่าเมตร ติดกับถนนสี่เลนเลยครับ น้ำไม่ไหล เฮ้ย เหมือนน้ำประปาแตกเลยเว้ย มันพุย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 ขึ้นมาเลยอะ เหมือนประปาแตกด้วยนี่ ใช่ไหม
ท่อหรือเปล่า
เป็นท่อหรือเป็นอะไรนี่
น่าจะเป็นท่อ
โอ้ วางอย่างเดียวสายไฟครับแต่ตรงนี้ไม่มั่นใจว่ามันเป็น ท่อหรือเปล่า ท่อแตกหรือเปล่าเฮ้ย